ครับขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้พบกับผมอาจารย์ก้าวบ้านโคกระเพอนะครับ วันนี้กระผมมี ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งนะครับ มาแนะนำให้พ่อแม่พี่น้องได้รู้จักนะครับ เพื่อเป็นความรู้นะครับ ไปดูเลยนะครับว่าเป็นต้นอะไรเลยนะครับ นี่นะครับ ต้นหัสคุณนะครับ หัสคุณเล็กนะครับ หรือสมัดนะครับ อันนี้สรรพคุณทางยาก็ แก้ไซนัสนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอาลำต้นของมันนะครับขูดเอาฝอยของต้นนะครับ เอา ไปตากแห้งแล้วก็ใช้สูบนะครับ ตัดไซนัส ในจมูกได้นะครับพ่อแม่พี่น้อง ไซนัสหรือริดสีดวงนะครับริดสีดวงจมูกนะครับ ใช้ต้นนี้เลยนะครับ ขูดเอาฝอยของลำต้นนะครับ แล้วตากให้แห้งเป็นเหมือนยาเส้นนะครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็ใช้ม้วน กับกระดาษ ทำเป็นบุหรี่สูบนะครับ ให้ควัน เข้าไปตัดไซนัสในจมูกนะครับ อันนี้จากสรรพคุณทางยานะครับ ส่วนสรรพคุณอื่นอีกก็มีอีกมากมายนะครับ ต้องเปิดดูในตำรายานะครับ ผมมาแนะนำสรรพคุณที่เคยใช้ เท่านั้นนะครับ อันนี้จากปู่ย่าตายายเรานะครับ สมัดนะครับ จากเขมร แถวบ้านเราเรียกว่าเดิมกันโตรบบัด แก้มะเร็งก็ได้นะครับที่เคยใช้ แต่ต้องไปผสมกับ ตำรับยาอื่นๆอีกนะครับ ไม่ใช้เป็นยาเดียวนะครับ ใช้ หลายต้นเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ผสมกันนะครับ จึงจะเป็นตำรับยาได้นะครับ ครับขอสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อเป็นความรู้นะครับ นี่ครับลักษณะ ต้นไม่สูงนะครับพ่อแม่พี่น้อง สูงมากก็เท่าคนยืนนะครับ ส่วนมากแล้วจะเท่าเอวนะครับพ่อแม่พี่น้อง สมัดเล็กนะครับหรือหัดสคุณ นี่ครับขอสวัสดีครับผู้รับชมทุกท่าน